สวัสดีครับท่านที่เคารพ รูปเสาต้นนี้คือกล้อง ไฟจราจรอัจฉริยะนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายแห่งและเยอะติดและ ตอนนี้ทางหลวงติดไว้ให้แล้ว แต่ยังขาดยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านะครับ เพราะปกติแล้วไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยเขาต้องใช้คู่กับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้า ถ้าทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าสองข้างอ่ะ เวลารถทางรองอ่ะ รถทางรองที่จะออกมานะไอ้ทึบๆนี่เป็นสุขุมวิทนะครับรถทางรองที่จะออกมา3323เนี่ยออกมา ก็ มาตรงเนี้ย400 เมตร แล้วก็มาขึ้นยูเทิร์นยกระดับแล้วก็ไประยองไปทางนู้นได้ ทางนี้ก็ มาทางนี้มาถึงคลอง หนองค้า ก็ตรงนี้ก็ทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแบบนี้อีกตัวหนึ่ง ก็อันนี้มัน 1,900 เมตรนะครับกิโลเศษๆ เนี่ยตรงนี้ทางแยกเข้า ถนน3407อันนี้แยกหนองค้า คือถ้าเราใช้ไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ย เราจะประหยัดงบประมาณลงได้ 50% เพราะว่า ทำทีเดียวอ่ะได้2แห่ง แล้วถ้าเป็นเงินกู้ท้องถิ่นกู้เงินมาทำเองแบบสงขลานะครับ บริษัทที่เขาให้กู้เงินเนี่ยเขาก็จะมาตรวจก็ไอ้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าแบบนี้ก็ไม่ต้องทำแพงนะครับ ไม่ต้องทำแพงทำตัวละ120 ล้านก็พอ ถ้าแบบนี้มันอาจจะแพงเพราะว่าแบบนี้เป็นรูปวาดอ่ะอันนี้รูปจริงนะครับอันนี้ตัวนี้รูปจริง อยู่ที่ถนน34อ่ะ ชลบุรีอ่ะ ตัวนี้ใช้จริงนะครับ มีคนบอกว่า เสาอ่ะ มันอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่มากเคยเห็นว่าเขารับน้ำหนักได้น้อยตอนนี้เรามีระบบ AI เราจะเพิ่มให้เขารับน้ำหนักได้เป็น100 ตันก็ได้เพียงแต่เพิ่มขนาดเสาขนาดเหล็กข้างในเนี่ย มันเพิ่มได้ ทำแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพตอกเข็มลงลึก ทำให้มันรับน้ำหนักได้เป็น100 ตันก็ได้ไม่ใช่รับแค่21 ตัน บางคนเขาบอกว่าทำอย่างนี้มันรับได้แค่20 กว่าตัน ก็ถนนสะพานยกระดับมันก็เป็นเสาอย่างเดียวกันเนี่ยแต่ก็ทำต้นใหญ่ไอ้เกือกม้าก็ทำต้นใหญ่ได้นะครับ กู้เงินมาทำเนี่ยมันจะ ง่าย18 เดือนเสร็จเลย เราสามารถจะยกเลิก ไฟแดงตอนกลางวันแล้วก็ใช้ในตอนกลางคืนได้เพราะไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ย เขาจะเปลี่ยน สี่แยกเป็น3แยกตอนรถมากตอนรถน้อยเขาก็ให้ใช้ปกติ มันจะเป็นแบบผสมผสานนะ ถ้าทำ ไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยสามารถจะยกเลิก สามารถจะให้คนมีสิทธิ์เลือกใช้ ระหว่างยูเทิร์นพื้นราบ ยูเทิร์นพื้นราบธรรมดา ก็ หรือจะใช้ยกระดับเกือกม้าก็ได้ไม่เป็นปัญหาอะไรทุกแห่งนะครับทำได้หมดเลย หลายๆตัวอย่างที่ทำคลิปไปไม่ว่าจะเป็นวังหินเพล กระเฉดหรือถนนสุขประยูรน่ะ ตอนนี้ก็ถ้ามีคนถามก็จะ ตอบให้นะครับว่าทำอย่างไรถึงจะประหยัดงบประมาณแล้วก็ได้ประโยชน์2อย่างคือ เป็นถนนไร้ไฟแดงช่วงรถมากแล้วก็เป็นถนนธรรมดาตอนปกติ ถ้าไปทำแบบอื่นเนี่ยมันตายตัว ไม่สามารถจะทำให้เป็น 2 in 1 ได้ถ้าใช้ไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยจะเป็น 2 in 1 รถน้อยเป็นถนนปกติรถมากก็เป็นมีคุณสมบัติเหมือนมอเตอร์เวย์เลยทำได้หมดครับ จาก2แห่งก็เหลือ ยกเลิกไฟแดง2แห่ง ตอนบางยกเลิกหมายถึงว่าเป็นบางครั้งตอนไฟจราจรอัจฉริยะทำงานเนี่ย ใช้240ล้านประหยัดมากเลยถ้าทำแบบอื่นจะต้องจุดละ300ล้านขึ้นแต่นี่ทำ2จุดแค่240ล้าน นายอามกองดินหรือว่า พับพาเกาะลง ปากแซงก็ใช้แบบเนี้ยถ้าใช้เกือกม้าเนี่ยมันจะประหยัด แล้วชาวบ้านจะไม่คัดค้านเพราะว่าไม่ต้องรื้อไม่ต้องเวนคืนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับขอบคุณครับ